สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมเทนจาก TEN X OLDBOY อีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเราจะกลับมาทำหัวข้อนะฮะที่เพื่อนๆเรียกร้องให้ทำมากที่สุดนะฮะนั่นก็คือการจัดอันดับ 10 สียอดนิยมของ Chuck Taylor นะฮะประจำปี 2020 นี้นะครับ โดยที่ผมนะครับ จะเอาสีที่เขานิยมกันมากๆเลยนะฮะโดยผ่านจากประสบการณ์นะครับ แล้วก็การที่เห็นเพื่อนๆนะฮะนิยมกันนะฮะเอามาจัดอันดับ 1 ใน 10 ให้ทุกท่านดูกันนะฮะ โดยที่ใน 1 อันดับนะครับ บางครั้งอาจจะมีมากกว่า 1 สีนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยครับ และเรามาเริ่มกันที่อันดับแรกเลยนะครับ คือต้องบอกเลยว่าในอันดับ1นะฮะ มีด้วยกันถึง 2 สีนะฮะที่อยู่ในอันดับ 1 พร้อมกันนะครับ นั่นก็คือสีดำและสีขาวนั่นเองนะครับ โดยมันได้รับความนิยมตลอดมาเลยนะครับ ตั้งแต่อดีตนะครับ ยันปัจจุบันนะครับสองสีนี้นะครับ เป็นสีที่อยู่คู่บ้านคู่เรือนของทุกท่านเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือสีขาวนะครับ โดยที่ 2 สีนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยไหนนะครับ ก็จะเป็น king กับ queen ที่อยู่พร้อมหน้ากันตลอดนะครับ และติดชาร์ต1ใน 10 แน่นอนนะครับ อย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ และก็มาสู่สีที่ 2 กันนะครับ หวังว่าจะเป็นสีที่เพื่อนๆหลาย ๆ ท่านชอบแน่นอนนะครับ นั่นก็คือ 2 สีนี้นั่นเองนะครับ นั่นก็คือสีมารูนกับสีแดงนั่นเองนะครับ ด้วยความที่เฉดมันอยู่ใกล้เคียงกันนะครับ ผมเลยจับมาอยู่ในอันดับเดียวกันเลย โดยความนิยมนะฮะ ไม่ว่าท่านจะใส่ 2 สีนี้นะครับ ไปที่ใดนะฮะ มันจะสะดุดตาคนที่พบเห็นแน่นอนนะครับ แล้ว 2 สีนี้นะครับ ในปีนี้มาแรงมากๆเลยนะครับ ยิ่งตัวมารูนตัวนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นที่นิยมสุดๆเลย มีเท่าไหร่ขายกันหมดเกลี้ยงเลยนะฮะ และด้วยสีที่มันน่ารักขนาดนี้ครับ ในยุคปีมินิมอลนะฮะ แล้วก็ยุคของปีพาสเทลนะครับทำให้พวกสีที่เป็นสีสันสวยงามแบบนี้นะครับ ขึ้นมาอยู่อันดับ 2 อย่างง่ายๆเลยนะครับ และก็มาสู่อันดับที่ 3 แล้วนะครับ โดยอันดับที่ 3 นะครับ มีด้วยกันถึง 3 สีด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ สีชมพูครับ แล้วก็สีม่วง แล้วก็มีอีกสีหนึ่งที่ทางร้านจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ นั่นก็คือสีโคบอลต์นั่นเองนะฮะ คือด้วย 3 สีนี้นะครับ เป็นสีที่ท่านสุภาพสตรีนะครับ นิยมที่สุดเลยนะฮะ แล้วก็เป็นสีที่ละมุนละไมน่ารักมากๆเลยนะครับ คือในปีนี้สีอะไรที่เป็นสีที่จัดจ้านนะครับ หรือว่าเป็นสีที่เตะตาแบบนี้นะครับ จะขึ้นมาอยู่ในอันดับต้นๆ ที่เวลาเรานึกถึงเลยนะครับ ถึง Chuck Taylor นะครับ ว่าสีไหนนะเป็นสีที่นิยมนะครับ ซึ่งพวกสีพวกนี้นะครับ เป็นราคาที่จับต้องได้ง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ได้รุนแรงเท่าสีอื่นๆนะครับ เลยทำให้ความนิยมของมันนั้นขึ้นมาสูงมากนะครับในปีนี้นะครับ แล้วก็มาสู่อันดับที่ 4 แล้วนะฮะ เกือบจะครึ่งทางแล้วนะฮะ นั่นก็คือสี ตระกูลสกอตแบบนี้นั่นเองนะครับ ยิ่งเป็นสีสกอตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสกอตม่วงนะครับ สกอตเขียวดำนะครับ สกอตแดงดำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสกอตแบบใดก็ตามนะครับ ที่โผล่ขึ้นมาในไทยนะครับ เป็นที่นิยมสูงมากเลยนะฮะ เพราะว่าด้วยความที่มันมีเอกลักษณ์สูงอย่างนี้นะครับ เนี่ยใส่แล้วแบบโอ้โห เตะตาแล้วก็เรียกได้ว่ามันพบเจอน้อยมากด้วยนะครับ เลยทำให้มันเป็นที่นิยมมากๆในปีนี้เหมือนกันนะครับ และเราก็มาสู่ครึ่งทางแล้วนะครับ โดยที่สีนี้นะครับในลำดับที่ 5 นี้นะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นสีที่โคตรสวยแล้วสำหรับผมผมชอบมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือ แถมแถมแถมสีเหลืองแล้วก็สีส้มนั่นเองนะครับ โดยที่ปรากฏการณ์ในยุคนี้นะฮะสีส้มนะครับไม่ว่าจะเป็น Chuck Taylor หรือ Jack Purcell นะครับเป็นที่นิยมสูงมากสุดๆเลยนะฮะคือมาแรงแซงทางโค้งทุกๆสีเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้น้อยไปกว่าสีเหลืองแบบนี้นะฮะคือสีเหลือง banana หรือว่าสีเหลืองเฉดอะไรก็ตามนะครับก็ยังเป็นที่นิยมในปัจจุบันสูงมากๆเลยนะฮะเพราะความน่ารักและมีความ unique เฉพาะตัวสูง แล้วก็บวกกับความที่มันพบเจอน้อยมากๆนะครับ ซึ่ง2สีนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นสีที่มาแรงสุดๆในปีนี้เลยนะฮะ และก็มาสู่ลำดับที่ 6 นะครับ นั่นก็คือสี multicolor นั่นเองนะครับ แต่วันนี้ผมไม่มีสินค้าในมือนะครับ เราจะขึ้นรูปให้ทุกท่านแทนนะครับ ปิ้ง ไม่ว่าจะเป็น multicolor นะครับ สีไหนก็ตามนะครับ มันจะเป็นสีที่ได้รับความนิยมสูงมากนะครับ แล้วไม่ว่าจะลงขายกี่รอบต่อกี่รอบนะครับ ก็จะหมดไวกว่าเพื่อนเขาเลยนะฮะ แล้วก็บวกกับความหายาก และในปัจจุบันนะครับ ยิ่งพบเจอน้อยมากๆนะครับทำให้ multicolor นะครับ ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันนะครับ เขาขึ้นมาอยู่1ใน 10 ได้อย่างตลอดกาลและอยู่อีกนานแน่นอนนะครับ แล้วก็มาสู่ลำดับที่ 7 นะครับ สีนี้ก็คือร้อนแรงตลอดเวลาร้อนแรงสุดๆเลยนะครับ แถมแถมแถมนั่นก็คือสีทองแบบนี้นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาทองในตลาดโลกจะขึ้นสูงมากเพียงใดนะฮะ แต่สีทองตัวนี้ก็ราคาสูงขึ้นตามเหมือนกันนะฮะ และยิ่งในปัจจุบันนะครับ เรายิ่งพบเจอโมเดลนี้ได้น้อยมากๆเลยนะฮะ และความต้องการของโมเดลนี้สูงมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Chuck Taylor หรือตัว Jack Purcell นะฮะ คือต้องบอกเลยว่ามันทั้งหายากแล้วก็เป็นสีที่ผู้คนนะฮะตามหาและใฝ่ฝันอยากจะครอบครองมากๆสีหนึ่งเลยนะใน Chuck Taylor และก็มาสู่อันดับที่ 8 กันแล้วนะครับ ใกล้จะครบ 10 อันดับแล้วนะฮะ สีนี้นั่นก็คือสี ตระกูล navy หรือน้ำเงินแบบนี้นั่นเองนะครับ โดยมันได้รับความนิยมแบบคลาสสิกไม่แพ้ขาวกับดำเลยนะครับ เป็นสีที่ทุกท่านจะต้องมีอ่ะ เป็นสีที่แบบว่าต้องมีจริงๆนะฮะ และในปัจจุบันนะครับ ยิ่งเป็นตัวของสี LT Blue นะฮะ มันนิยมมาก ราคามันยังไม่ได้สูงเท่านี้เลยนะครับ พวกสี LT Blue หรือว่าสีน้ำเงินนะฮะ แต่ตอนนี้นะครับขึ้นสูงมากๆเลยนะครับ เพราะความนิยมในปัจจุบันที่สูงขึ้นมากครับ แล้วเราไปดูอีก 2 อันดับสุดท้ายครับ และเราก็มาสู่รองสุดท้ายนะครับของวันนี้นะฮะ สีนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะฮะ มีเท่าไหร่ขายได้เท่านั้นนะครับ มีเท่าไหร่นะครับโซเอาเท่านั้นนะฮะ นั่นก็คือ สีคริสต์มาสนั่นเองนะครับ คริสต์มาสนะฮะ มีด้วยกันทั้งหมด 6 แบบนะครับ แต่ว่านิยมทุกแบบเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสีใดก็ตามนะครับ พอเจอในตลาดเมื่อใดนะฮะ ไม่นานนะครับ สีพวกนั้นนะครับ จะโซเอาทันทีนะครับ ด้วยความที่มันมีกิมมิคที่น่ารักอย่างเงี้ยครับ โอ้ มันไปทัดใจของทุกท่านได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีใดก็ตามนะครับ คริสต์มาสนี่ปฏิเสธเรื่องการที่เข้ามาอยู่ใน1ใน 10 ไม่ได้เลยนะครับ ว่าเขาคือที่นิยมตลอดกาลจริงๆครับ และเราก็มาสู่อันดับสุดท้ายกันนะฮะ หรืออันดับที่ 10 นะครับ เป็นสีที่โคตรโหดและโคตรหายากของปีนี้เลยนะฮะ แต่ว่ามันเป็นที่นิยมสุดๆเลยนะครับ นั่นก็คือสี แทมแทมแทมตระกูลเขียวนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขียวเฉดใดก็ตามนะครับ ได้รับความนิยมสูงมากเลยนะครับในปีนี้นะฮะ และก็บวกกับราคาที่สูงมากเลยนะครับ ในเฉดเขียวพวกนี้นะครับ จะมีราคาที่สูงมากๆสีหนึ่งเลยนะครับ และที่มันขึ้นมาอยู่ในปีนี้และได้รับความนิยมสูงมากๆเลยนะครับ ก็เพราะว่ามันเจอน้อยมากๆเลยนะครับ เจอน้อยกว่าทุกสีเลยนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นสีที่ทั้งแรแล้วก็แพงมากๆเลยนะครับ เลยทำให้มันมาติดอยู่อันดับที่ 10 นะฮะ หรือว่า 1 ใน 10 ของวันนี้ได้อย่างง่ายดายมากๆเลยนะครับ เป็นสีที่หลายๆท่านชอบแน่นอนฮะ และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการจับ 10 อันดับนะฮะสี Chuck Taylor ที่นิยมประจำปี 2020 นี้นะครับ โดยที่เราเอามาจัดเนี้ยนะฮะคือมันเลือกยากมากจริงๆนะครับ โดยพวก Chuck Taylor เนี่ยมันมีสีถึง 30-50 สีเลยนะฮะ เราก็เลยพยายามยัดทุกสีนะครับที่เราเห็นว่าทุกท่านชอบ แล้วก็เป็นที่ผ่านประสบการณ์เรามาว่าแบบโหมันเป็นสีที่นิยมมากๆเลยนะครับ ลงมาใน 10 อันดับนี้นะฮะ ดูเพื่อความอรรถรสนะฮะคือการจัดอันดับอันนี้นะครับ เพื่อให้เห็นภาพโดยรวมเฉยๆนะครับ ว่าสีไหนมาแรงมากนะครับ แต่มันไม่ได้แปลว่าสีอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ใน 10 อันดับนี้มันไม่สวยหรือมันไม่ดีนะครับ แต่ละสีมันก็มีเอกลักษณ์ และก็ความสวยงามเฉพาะตัวของมันอยู่แล้วนะครับ โดยที่วันนี้นะครับผมก็ได้มาทำ10 อันดับที่เพื่อนๆนะฮะอยากให้ทำมากที่สุดแล้วนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกๆอย่างให้ทางช่องเราด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ และคลิปนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับ ถ้ามีข้อมูลใดตกบกพร่องนะฮะต้องขออภัยจริงๆนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ